สิบเอ็ดจุดสาม
สิบเอ็ดจุดสาม สิบเอ็ดจุดสองห้า
สิบเอ็ดสองห้า
กล้าไปกันเลย
ไม่เกินสิบห้าหน้าก็ได้
ห้าพฤศจิกายนสองห้าหกสามถึงเวลาที่รอคอยครับสำหรับพี่น้องที่ใช้ตัว WR หนึ่งห้าห้า R สำหรับ กล่อง Stand Alone API ใบแรกของประเทศไทยครับ กล่อง Stand Alone สำหรับ WR หนึ่งห้าห้า R ใบแรกของประเทศไทย เราจะทำการประกอบเข้าไปในรถของตูนบ้านโป่งคันนี้นะครับ ในสังกัดของ ที เค ดี Enduro Thailand และของ API ใหญ่ พี เค ครับใหญ่โป่งปุ่ม พวกเราทำการนะครับรวมอุปกรณ์ทุกอย่างเอาไว้ด้วยกันเป็นที่เรียบร้อย รถคันนี้ที่พี่น้องนะครับได้เห็นอยู่คันเนี้ยเราเอาไปให้อาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์เอาไปลองขี่ที่จังหวัดเชียงรายแล้วหนึ่งครั้ง อาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ถึงทำการส่งรถของตัวเอง ขึ้นมาจังหวัดเชียงใหม่ให้เราทำการเซ็ตนะครับ ตอนนี้ถามว่ารถคันนี้มีอะไรบ้าง รถคันนี้เครื่องเดิมๆครับ ที่ผมทำไปคือไล่สเตอร์ และก็ใส่ท่อสูตร ที เค ดี นี่คือสเต็ปของ ที เค ดี นะครับสำหรับ WR หนึ่งห้าห้า R มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แหละครับผมคือกล่อง API Tech ครับสำหรับเจ้า WR หนึ่งห้าห้า R ตรงรุ่นครับ มีโปรแกรม วี บี เอ กล่องนี้ครับใบแรกของประเทศไทยครับ จะทำการใส่เข้าไปของรถเจ้าตูน ตูนบ้านโป่ง นี่นะครับ กล่องของเขานะครับ โอเค เดี๋ยวถอดกล่องออกก่อน ตอนนี้นะครับ ถอดออกมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการดึงนะครับ กล่องเดิม นี่คือกล่องเดิมนะครับ ของเจ้า WR หนึ่งห้าห้า R ถอดแล้วนะครับผม เอาใหญ่ พี เค เข้ามาแล้ว มา ตอนนี้ ใหญ่ พี เค เราจะทำการจูนนะครับ กับใหญ่ พี เค สองคน ตอนนี้กล่องเอาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปหน้าที่ของ API ครับ ใบแรกของประเทศไทย ใหญ่ พี เค ครับ เสียบ พี่น้องทางการรับชมนะครับ ตอนนี้กล่องใบแรกของประเทศไทยเสียบเข้าไปแล้วนะครับ เสียบเข้าไปใหญ่ พี เค ใส่หูฟังแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งหูพวกเราคงจะแตกนะครับ ประกอบเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสเต็ปของ ที เค ดี สิบเอ็ดจุดสองห้า
สิบเอ็ดสองห้า
กล้าไปกันเลย
อันนี้เกินสิบห้าหน้าตลาด
ครับผมก็ฝากคลิปนี้นะครับให้กับ เอฟ ซี ผมต้อมกระชดำนะครับที่กดติดตามผมนะครับตอนเนี้ยผมมีรถอยู่ทั้งสองคันนะครับ ดับเบิลยู อาร์ ทั้งสองคันเลย ผมเอาทั้งสองคันเนี่ยครับมาทำการใช้อุปกรณ์เดียวกันเลย โดยการวัดค่านะครับโดยการวัดค่าทั้งสองคัน กล่องทั้งสองกล่องรถแต่ละคันเอามาสลับกันนะครับจนผมรู้ว่าตัวไหนที่มันให้ประสิทธิภาพดีที่สุดแล้วได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง ข้อมูลทางข้อมูลทางเทคนิคของผมเนี่ยนะครับที่ผมเอารถทั้งสองคันเข้ามาในห้องไดโน่ทำการทดสอบเนี่ยผมขอเก็บไว้เป็นความลับ นะครับผมขอเก็บไว้เป็นความลับของพวกผมฉะนั้นเนี่ยผมถึงรู้แล้วครับว่าการทำแบบไหนมันมีข้อแตกต่างยังไงตอนนี้พวกผมรู้แล้วเพราะผมใช้กล่องทั้งหมดสองใบใช้ท่อหลายๆตัวและทำการจูนกับรถสองคันสลับกันเลยครับเอาจนรู้เลยตอนนี้ครับก็ถือว่า ใครที่จะทำผมขอหลังไมค์นะ ใครที่เชื่อใจผมโทรมาแล้วกันพี่น้องก็ดูครับอ่ะพี่แม่ครับ ผมทำไปขนาดนี้แล้วครับพี่น้องเชื่อไหมล่ะเนี่ย ผมอยู่มาทั้งสองคันอ่ะในห้อง dyno ครับผมเก็บข้อมูลทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้และทำการทดสอบแล้วด้วยว่า อะไรแตกต่างที่สุดผมถึงจะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพวกเราได้ใช้ครับ อ่ะก็ฝากไว้นะครับสำหรับ ดับเบิลยู อาร์ ครับตอนนี้พวกผมนะครับทำการ test บน dyno ทั้งสองคันเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็รู้เลยด้วยว่าอันไหนข้อดีอันไหนข้อเสียแล้วก็พวกผมจะทำการแก้ไข โอเคนะครับผมฝากไว้ครับสำหรับต้อมกระชายดำยุคใหญ่พี่เก้นี่ครับ
T K D Enduro Thailand.